แสดงว่ากิเลสเนี่ยมันไม่ได้จรมา มันออกมาจาก
มันมันตกนอนเนื่องอยู่ในสันดานของเขาก็มี
อยู่จิตของเรา แล้วอุบายที่จะพิจารณา อารมณ์ต่างๆที่มันเข้ามา อยู่กับจิตนี่เราจะพิจารณาอย่างไงให้มันเห็นเป็นธรรมะ
เอาอย่างนี้เอาสรุปไปเลยนะ
ครับ
มันไม่ต้องไปตามมันมาก ความคิดนี้มันก็เป็นอนิจจังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทิ้งเลย ไม่เที่ยงหรอก
อืม อืม
นะ อันนี้เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอาลงสามอย่างนี้
โอ้สาธุ
ลงในไตรลักษณ์
แสดงว่าหนูเฮ็ดถูก
อนิจจังทุกขังอนัตตา
เออเอาลงนี่แหละ
อืมโอ้สาธุ
คือคือ คือมันมันจะเกิดขึ้นมามันก็เป็นธรรมชาติที่มันต้องเกิด
เออ
แต่เราให้รู้ว่ามันเกิด
เออ
แล้วให้รู้ว่ามันเดี๋ยวมันก็ไป
เออ
มันจรมาแล้วก็จรไป
เออใช่แล้วก็เอามันลงตรงนี้แหละปล่อยมันไปเลย
คือคือให้รู้แค่นี้
อืมเอาแค่นี้ไม่ได้ยึดมั่น
คือพวกนี้มันเป็นอุปทาน
เออ
ถ้าเราคิดว่าพวกนี้มันคือเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดคือพวกนี้คือเชื้อ
อืม
อุปทานสัญญาอารมณ์ต่างๆนี่คืออุปทาน
อืมใช่
เอาคอนชั่นที่หนูเห็นมา หลวงพ่อคือหนูอ่ะ หนูไม่เห็นอสุภะเหมือนเขาแต่หนูถือแบบหลวงพ่อหนูดูแค่ทุกขังอนิจจังอนัตตา
อืมอืม
กับการเกิดดับ
อืม
แค่นี้ก็คือหนทางใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เออใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าจะเห็นทุกคนหรอกอสุภะ
โอ้เข้าใจแล้ว
นะ จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ เพราะว่าเห็นแต่กระดูกตัวเองตอนที่หนูบอกหลวงพ่อครั้งเดียว
อืม
เห็นอยู่เดือนหนึ่งเต็มเต็มเดือนกว่าๆเสร็จปุ๊บแล้วมันก็หายไปแต่หนูน่ะจะถือตลอดเวลาว่า คนเราก็มีแค่ทุกขังอนิจจังอนัตตาแล้วรวมลงมาอยู่ที่สองคือเกิดกับดับแค่นั้นเอง แล้วร่างกายก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้า
อืม
ตายไปแล้วก็เนี่ยก็กลับสู่ขึ้นสู่สภาพมันจะไปยึดติดทำไมแล้วหนูก็ไปนึกถึงทุกสมุทัยนิโรธมรรค กับสติปัฏฐานสี่เอามารวมกันเนี่ยค่ะของหนูหนูคิดแค่นี้หลวงพ่อ
อืม อืมอืม
พอเขามาถามเรื่องสุภาพหนูเลยบอกว่าหนูไม่เคยเห็นเรื่องอสุภะแบบนั้นแต่รู้ว่าเราไม่ควรที่จะติดยึดมัน
อืม อืม
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมหลวงพ่อ
เห็นก็ให้เราเห็นที่จิตนะนะให้รู้ว่า
อ๋ออันนี้คือการละที่จิต
อืม
ไม่จำเป็นต้องสร้างนิมิต
ไม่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 จำเป็นหรอกให้เราเห็นที่จิตเนี่ย
หนูเรียกถูกไหมว่านี่คือปรมัตถธรรม
อืม
ที่มันเกิดขึ้นจริงรู้ตามความเป็นจริงคือจบ ใช่ไหมคะหลวงพ่อโอ้
แล้วถ้าถ้าเราคิดว่า สัญญาอารมณ์เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งจิตก็คือส่วนหนึ่งถ้าเราคิดว่าแยกออกมันจากกันนี้ได้ไหม
ได้
คิดอย่างนี้ก็ได้
คือต้องแยกจิตคือจิตอารมณ์คืออารมณ์
ก็คือก็คือเราคิดว่าเฮ้ยมันคนละส่วนกัน มันมัน
เนี่ย มันคนละส่วนกันน่ะจิตคือจิตอารมณ์ก็คืออารมณ์
อืม อ๋อเราต้องแยกให้ออกเราถึงจะเห็น เราถึงจะเห็นว่าอารมณ์ก็คือ
อืมเออ ใช่
ส่วนหนึ่งจิตก็คือส่วนหนึ่งมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ ไม่อยู่ด้วยกัน
ถ้าเราพิจารณาให้แยกออกจากกันเราก็เหมือนเหมือนเราตัดตอนมันอ่ะมันจะไม่กระ
เออ เออ
มันไม่มากระทบกัน
อืม
คือรู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า คือเราก็ตัดตอนมันซะ
อืม
ก็เหมือนก็เหมือนกับร่างกายก็เหมือนกันนะเนาะ
เนี่ย
จิตก็ตัวหนึ่งร่างกายก็ตัวหนึ่งแต่ที่มันรับรู้ความเจ็บปวดก็คือว่าเพราะจิตมันยังคลองร่างกายอยู่
เออ มันมันยังคลองอยู่
เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดมันเจ็บความเจ็บปวดของร่างกายแต่จิตจิตมันรับรู้ว่ามันคนละส่วน จิตมันก็ไม่ทุรนทุรายอะไรแต่รับรู้ความเจ็บปวดก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
เออ อืม คือ จิตมันก็คือจิตนะอารมณ์ก็คืออารมณ์
อ๋อ
นะ
ครับ
กายก็คือกายเนี่ยมันมันคนละส่วนกัน
อืม คนละส่วนกัน
แต่จิตที่ มันเป็นนายคือเป็น คนควบคุมดูแลในส่วนนี้
อืม
มันก็ยึดมั่นถือมั่นแต่มันมันก็จะ
ก็คือเป็น
มีความรู้สึกหมด เจ็บปวดมันก็เอาไปเอาความรู้สึกของสังขารกาย ถ่ายทอดมารู้
อืม
ว่าเออเจ็บ
ผมผมก็มามาพิจารณาว่าเอ้า ที่เราที่เรามีความเจ็บปวดเพราะว่าจิตมันเข้าไปคลองมันเข้าไปยึดมันคิดเพราะว่าเราผมก็มาคิดว่าเอาแล้วคนตายอ่ะ
ใช่ มันมัน มันไปเชื่อมต่อ
คนตายมันไม่มีจิตเอาไปเผาไฟเขาก็ไม่มีรับรู้อะไรนี่เพราะอะไรเพราะว่าจิตเขาไม่ได้อยู่ในร่างคนนั้น
อืมอืม ใช่
เอาหลวงพ่อคะถ้างั้นหนูหนูใช้วิธีเนี้ยมันใช้อันเดียวกันไหม คือหนูอะ เวลาปวดขาซีกซ้ายมากๆหนูทุรนทุรายมากหนูจะอยู่ไม่ได้แล้วก็งอขามั่งยกขามั่งใช่ไหมเพื่อที่ เหมือนหลวงพ่อบอกว่าท่าไหนที่มันทำให้เราสบายเราก็สบายทำให้มันได้นั่นแล้วแหละ
อืม
เวลามันปวดมากๆมันก็ต้องทำอย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้ามันไม่ถึงขั้นสุดอะหนูลองทำแบบนี้ดูหนูเคยรักษาเขาใช่ไหมคะโดยการกำหนดจิตก็คือเหมือนเราใช้ฌานใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม
หนูก็เลยบอกว่าขาเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วหนูตัดนะคะ
อืม
อันนี้หนูใช้วิธีกำหนดก็คือเหมือนเราตัดขาเราออกอันนี้หนูใช้ของหนูเองนะคะ
อืม อืม
แล้วหนูก็จะเห็นภาพว่าขาหนูเนี่ยมันออกไปแล้วมันออกถูกตัดออกไปแล้ว อ้าวมึงเจ็บดูสิ มันเบา วิธีอย่างนี้คือเราหลอกจิตหรือมันเป็นการแยกจิตแยกร่างหลวงพ่อ
ก็แยก จิตออกจากกายเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นวิธีของเราแล้วแต่ว่าเราจะมีเทคนิคหรือกุศโลบายในการทำตัวเองยังไงใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ตอนนี้หนูทำถี่ขึ้นเลยหลวงพ่อ จากตัวเนี้ยแต่หนูจะเห็นขาตัวเองเนี่ยคือหลุดออกจากกันแล้วหนูก็ไปเพ่งที่เนื้อตรงที่มันขาด จะไปเพ่งทำไมของมันไม่มีราคามันหมดไปแล้วนั่นคือธาตุดินธาตุน้ำจิตมันตอบหนูเงี้ย เอาลองปวดสิ หนูก็ดูหนูก็เฉยที่ที่นี่หนูไม่ไปจับมันนะคะ
อืม
มันก็ไม่มีความเจ็บปวดอย่างนั้นนี่นี่คือตอนนี้หนูใช้แบบนี้
อืม
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับหนู แบบว่านี่ก็อยู่จนหนูบอกแกว่าให้ไปเอาเครื่องออกซิเจนมาให้หนูวันที่ทำศพแม่ใช่ไหมคะ ที่หนูหายใจไม่ได้หนูประคองตัวเองอยู่สามวัน แล้วหนูก็มานั่งสอนลูกศิษย์อีกแล้วหนูจะเป็นลมแล้วมันไปไม่ได้หนูก็เลยไปนอนเหยียดลงบอกว่าไปเอาเครื่องออกซิเจนมา หนูแยกไม่ออกว่าทางโลกหรือทางธรรมหนูก็เลยบอกให้เขาไปออกมาแต่จิตหนูอะเหมือนมันจะลงอยู่เรื่อยๆมันจะรวมเรื่อยๆสักพักหนูก็เลยให้ไอ้พรให้ลูกศิษย์อะมามาขาจับที่ท้องหนูพูดเลยว่าเอาเครื่องออกซิเจนออกไปมันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่ามันไม่มีลมเข้ามาหาหนูมีแต่ลมหนูลง ทีนี้ หนูจะถามหลวงพ่อว่าตอนเราทำชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยตัวเราจะนิ่งเฉยเพราะการเพ่งอยู่ใช่ไหมคะ เหมือนเรานิ่งอยู่อย่างเงี้ยจะขยับตัวจะอะไรก็ไม่ได้เหมือนเราตัวแข็งตัวเกร็งใช่ไหมหลวงพ่อ แต่พอมาเจออันเนี้ยหนูเคยฝึกมาก่อนหน้านี้แล้วคือว่า เอ่อท้องหนูนี่นิ่ง จิตหนูไม่มีไอ้ลมหายใจหนูไม่มีแต่หนูลองยกแขนหนูยกได้ ยกทุกอย่างได้แต่ทุกอย่างหนูสงบ เหตุการณ์มันเกิดแบบนั้นอีกหนูก็ยกได้และบอกได้ว่าพี่กำลังจะเข้าฌานลึกแล้วนะให้ถอยกันกลับไปนอนซะ แต่ในขณะนั้นจิตหนูก็ลงลงแล้วเขาเอามือไปจับบอกพี่ตะวันไม่หายใจ หนูก็บอกว่าไม่ต้องพูดกลับไปเดี๋ยวพี่พี่จะเข้าไปพักแล้ว อันนี้คือเป็นการระหว่างเราแยกได้แล้วว่านี่คือ ร่างกายคือร่างกายจิตเป็นจิตใช่ไหมหลวงพ่อ อันเนี้ยมันทำให้หนูเห็นชัดเจนกว่าที่หนู ตั้งตัดขาอีกค่ะ
อืม
อันนี้มันชัดเจนสำหรับหนู หนูลองฝึกว่าลองเอาจิตเข้าไปพักแล้วหนูลองยกมือซิหนูก็ยกได้ทำได้ คือคือมันจะไม่เหมือนเราอย่างนี้นะคะในขณะที่เราเอาจิตเข้าไปพักในนี้แต่ว่าการยกกันเนี่ยมันจะรู้ตามอาการไปหมดเลยค่ะ แต่มันจะแยกส่วน หนูถึงอยากรู้ว่านี่คือการคำว่าแยกจิตแยกร่างชัดเจนใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้หนูฝึก ฝึกจน ฝึกอยู่คนเดียวก่อนแล้วก็มาเป็นหนักตอนนี้ค่ะ มันได้ชัดเลยหลวงพ่อ
อืมเอาก็ทำไป
ดูไปใช่ไหมคะ
พอแล้วสมมติ
อืม
สาธุ
อารมณ์อะไรที่เกิดขึ้นเราทำเราจะมีวิธีการยังไงที่ให้ให้มันรู้ได้ทันทีที่มันเกิด มันมี
อืม
พวกพวกอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะใช้วิธียังไงให้ให้เรารับรู้มันได้ทันบางทีมัน
เราก็ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันอยู่กับที่การฝึกการชำนาญของจิตของเราเนี่ย อืม
ฝึกนี่หมายถึง
มันมันก็จะรู้ ฝึกอย่างที่ทำนี่แหละ
มีสติ
อืม
เอาสติไปจับ
พิจารณาบ่อยๆเนี่ยอืม
พิจารณาบ่อยๆ
นะ
อืม
แล้วก็ ฝึกแยกฝึกอะไรเนี่ยทีนี้เราก็มีสติอยู่อะไรมันจะเข้ามาเราก็จะรู้แหละ อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายขึ้นเกิดขึ้นมันจะมาเรารู้ทันหมด
แต่บางทีบางทีอารมณ์ที่สิ่งที่มันไม่ดีไงบางทีเรา เราไม่ได้คิดปรุงแต่งต่อไปนี่มันคือมันมันตัดก่อนใช่ไหมหรือว่าไง
อืมอืมมันมันจะ
คือไม่ไม่ต้องคือไม่ต้องรอให้มันเกิดอ่ะ
มันรู้ เออเนี่ยเมื่อพอมันจะมาอย่างนี้เราก็รู้แล้วแหละอืม
ก็ตัดก่อนไปเลย
ตัดก่อนเนี่ยอ่า
เหมือนหนูบอกหลวงพ่อที่ว่าที่ไปกราบพระองค์นั้นน่ะท่านก้มมาหาหนูแล้วท่านก็ชี้มาที่แขนหนูว่า ใกล้จะตายแล้วนะท่านบอกหนู หนูถามว่าอีกนานไหมหลวงพ่อ ท่านไม่ตอบแต่ท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ตาย เนี่ยเดี๋ยวก็ตายท่านชี้หนูนะคะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวก็ตายเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายตาหนูท่านพูดอย่างนี้ค่ะ
อืม
มันจะตายลงทีละน้อยนะ มันพูดอย่างนี้ หนูก็สาธุเอาอย่างนี้
อืม
หนูเข้าใจว่ามันเป็นอายตนะห้าใช่ไหมหลวงพ่อ
เออใช่
โอ้
คือมันค่อยๆเสื่อมมันค่อยๆอย่างตาเราอย่างนี้มันค่อยๆเสื่อมไปมันก็ตายไปทีน้อยเนี่ยความหมาย
อ๋อ
อย่าง
มันก็คือเกิดดับนั่นแหละมันไม่จีรังหรอก
เออเออ
หรือหรือถ้าเราเห็นกระทบแล้วเราเราไม่ปรุงต่อมันก็ดับไปแค่นั้นเอง
อืมอืม
แล้วในที่สุดเราก็ไม่ต้องไปใช้ตากระทบอะไรมากก็คือมันจะดับใช่ไหมหลวงพ่อ
อืมอืม
ถ้าเราดับสิ่งเหล่านี้ได้คือจิตเป็นกลางใช่ไหม
แน่ใช่
โอ้ สาธุสาธุสาธุ ทีนี้หนูอ่ะเข้าใจผิดมาตลอดหนูเห็นครูบาอาจารย์บางองค์สอนว่าเวลาเข้าไปในสมาธิให้ยกจิตพิจารณา เวลามันเข้าฌานมันพิจารณาไม่ได้นะสำหรับหนู
อืม
มันจะเข้าไปพักแต่หนูอ่ะพอถอยออกมาแล้วหนูถึงจะพิจารณาอันไหนมันถูกหลวงพ่อ
ก็ถอยออกมาแล้วเนี่ยถึงพิจารณา
ถึงถูกใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ที่เขาสอนกันว่าเข้าไปในสมาธิแล้วต้องเนาะขาทันตาตาโจตาโจหนูทดลองแล้วมันไม่ใช่อ่ะหลวงพ่อ
อืม เข้าไป สมาธิเข้าไปในฌานมันเข้าไปสงบเฉยๆ
ใช่
อืม
หลวงพ่อใช่ เนี่ยเขาบอกว่าเข้าไปแล้วก็จิตสงบแล้วก็ให้พิจารณามันไม่อ่ะสำหรับหนู
ต้องถอนกลับออกมาซะก่อนอืม
โอ้อาจารย์หนูก็ทำถูกแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะมันต้องถอนเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออ อืมใช่
ยิ่งเราเข้าสู่อัปปนานี่มันยิ่งไม่ทำอะไรเลยหลวงพ่อ
ใช่ อืม
มันเป็นไปไม่ได้อะว่ายกจิตขึ้นยกจิตขึ้น หนูลองแล้วมันไม่ใช่หลวงพ่อ
อืม
โอ้งั้นโอ้หนูหนูถูกทาง
ก็ต้องถอนออกจากสมาธิก่อน
จึงจะมาตรึกและตรองทำวิตกวิจารได้ใช่ไหมคะอ๋อสาธุสาธุงั้นเข้าใจแล้วค่ะ
เออ
ถูกต้องแล้วถ้างั้น ก็เลยมันกลายเป็นว่าฟังเขามากไปเอ๊ะหรือว่าเราทำผิดวิธีแล้วหนูก็เป็นอย่างนี้มาตลอดไงหนูทำไม่ได้อย่างเขาไง อ๋องั้นก็ถูกแล้วหลวงพ่องั้นก็ใช้อย่างนี้ดีกว่า สบายกว่า มันเป็นไปไม่ได้อ่ะพยายามดูจิตแล้วจิตมันพักแล้วมันจะยกจิตยังไงหนูก็ดูอยู่ หนูเถียงตายเลยหลวงพ่อแต่ว่าเราไม่ไม่ใช่พระไงแต่เวลาเราเราเถียงเราก็เหมือนเราไม่มีน้ำหนักอย่างเงี้ยแต่เราทดสอบแล้วมันไม่ได้ ยิ่งเข้าสู่อัปปนามันยิ่งลึกเข้าไปอีกมันยิ่งไร้ตัวไร้ตนมันยิ่งไม่
ใช่
มันยิ่ง อย่างวันพระที่ผ่านมาเนี่ยค่ะวันออกพรรษาหนูอยู่ทั้งคืนจนสว่างเลยหลวงพ่อเพราะหนูอยากรู้ว่ามันพิจารณายังไงนี่แหละ
อืม
หนูอยู่อย่างนั้นทั้งคืนจนตีสี่หลวงพ่อคิดดู
อืม
หนูถึงถอนออกมา แล้วหนูก็มานอนตีห้า ก็ค่อยมา นิมิตเห็นสมเด็จพระเทพ
อืม
นิดเดียวแค่นั้นแหละหนูก็แค่นั้น เนี่ยหนูก็ถึงหนูเถียงอ่ะหนูก็ยังเถียงอยู่หนูหนูก็ไม่ได้เชื่อไปฝั่งนู้นน่ะ เออได้ยินจากปากหลวงพ่อ
เราก็เอาเราปฏิบัติดูเนี่ยมันจะรู้ปัจจตัง
อืมค่ะหลวงพ่อเข้าใจแล้วค่ะมั่นใจแล้ว
เราเห็นเขาท่านพูดอย่างนั้นเรามาทำดู แล้วก็ทำแบบนี้
ใช่
มาทำดู
ลองแล้วหนูอ่ะหนูหนูชอบลองแล้วมันไม่ได้เป็นตามนั้นเอองั้นของเรามันก็ไม่ได้หลงนี่นามันก็เป็นอย่างนี้เราก็ยังพิจารณาได้อยู่แสดงว่าตอนพิจารณาในตอนที่เราพิจารณานี้เราตรึกแล้วเราตรองวิตกวิจารณ์เสร็จเนี่ยตัวนี้คือเดินปัญญาใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม
พอรู้ผลของมันแล้วนี่แหละคือปัญญาใช่ไหม
อืม
อ๋อสาธุ อ๋อได้ละอย่างนั้นเอาถามจะได้สบายตะวันหมดคำถามแล้ว
อืม
ให้ไปทำกันบ้านก่อนแล้วค่อยจะมาถามอีก
อืม
สาธุ <laughs> ต้องทำกันบ้านก่อน
ถวาย
ถวายเลยหรือว่าจะกล่าว
ไป กล่าวเลยหลวงพ่อ